สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูมาชม คลิปหวยของผู้สร้าฝัน วันนี้ เราจะมาหาเลข เด่นตัวล่างตัวเลขเด่น2ตัวล่างกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ แบบเด่นไม่ปักหลักนะครับ สถิติเข้ามาก็ มี1งวด2งวด3งวด4 5 6 7 8นะครับงวดที่9ยังก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเสร็จ ตัวนี้เสร็จก็เดี๋ยวผมจะเปิดสูตรให้ดูนะครับจะเปิดสูตรให้ดูจะบอกสูตรนะครับว่า <coughs> ใช้หลักไหนหลักไหนการคำนวณนะครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับผม ของผู้สร้าฝันนะครับ งวดที่1ทำได้3 4นะครับ เลขล่างออกมา เลขล่างออก38เราก็ได้3นะครับ งวดที่2ทำได้0 1เลขล่างออกมา40เราก็ได้เลข0นะครับเข้าหลักหน่วย งวดที่3ทำได้45เลขล่างออกมา เลขล่างงวดต่อมาออก46นะครับ46เราก็ได้หลักได้เลข4เข้าหลัก10งวดที่4เราทำได้นะครับเลขที่10ทำได้45เลขออกมาเลขล่างออกมา84ก็ได้เลข4นะครับได้เลข4เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยล่าง งวดที่5ทำได้78เลขล่างงวดต่อมาออก70เราก็ได้เลข7เข้าหลัก10นะครับผม งวดที่6ทำได้90นะครับผลเลขล่างออกมาก็คือ19เราก็ได้เลข9เข้าหลักหน่วยนะครับผม งวดที่7ทำได้56เลขล่างงวดต่อมาออก15เราก็ได้เลข5เข้าหลัก10ไว้เข้าหลักหน่วยนะครับเข้าหลักหน่วย งวดที่8ทำได้67ทำได้67เป็นงวดที่ออกไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็ได้ เลขล่างออกมานะครับเลขล่างออกมา97เราก็ได้เลข7เข้าหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่9จะมาถึงนี้วันที่16กุมภานะครับทำได้12รอนะครับ ต้องรอลุ้นกันว่ามาไหมนะครับตา2ตัวนี้ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นวันนี้เราจะมาหาตัวเด่นกันนะครับ มันจะมีชนอยู่ สูตรนี้ ใช้ในการใช้หลักในการคำนวณนะครับใช้หลักในการคำนวณ ใช้หลักในการคำนวณก็ แสนนะครับ แสนบวกหน่วยบน บวก หน่วย แสนบวกหน่วยบนบวก10ครั้งที่1บวก10เลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกหน่วยเลขหน้า ครั้งที่1นะครับผม แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เดินไป1แต้มนะครับ อันนี้ผ่านไปก่อนนะครับผม แล้ว เรามาดูตัวชนเป็นสูตรระยะสั้น สถิติเข้ามาก็4งวดนะครับ เราทำได้0นะครับ งวดที่1ทำได้0เข้าเลขออก70งวดที่2ทำได้1เลขออก19นะครับ งวดที่3ทำได้1เลขออก15งวดที่4ทำได้9เลขออก97นะครับออก97ไปอย่างไวเลยนะครับแล้วงวดที่5จะมาถึงนี้ทำได้2นะครับ ก็ซึ่งมาชนกับตัวนี้ชนกันไปละ1สูตรนะครับ ชนกันไปละ1สูตร ก็สถิติในการคำนวณ ไม่ใช่ หลักที่ในการคำนวณก็คือ พัน บวกหน่วย เลขหน้าครั้งที่2บวก หน่วย เลขท้ายครั้งที่1หรือ หน่วย ครั้งที่3นะครับ ไม่งงกันนะคือผมจะอย่างนี้ครับผมจะเรียกข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ เราจะพูดกันเนาะ แล้วมาดูสูตรนี้ก็โซนกันที่2อีกครับโซน2อยู่3สูตร โซน2อยู่3สูตรเนาะ ได้0ก็ออก70ได้1ก็ออก19ได้5ก็ออก15ได้9ก็ออก97นะครับผม อันนี้ก็ได้2คิดก็มันไม่เหมือนกันนะกับสูตรเมื่อกี้นี้สูตรเมื่อกี้นี้0ใช่ไหม0แล้วก็1นะครับ แล้วก็1นะฮะนี่ครับ มันจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะครับ อันนี้0 0 1 1คือชน5กับ1ก็ออก15นะครับ9 9ก็ออก97นี่2เนี่ยฮะชนกันนะครับ สรุป ก็คือเราได้เลขเด่น เลขเด่นล่างงวดนี้ งวดกุมภา2ชน3สูตร3สูตรหรือ4สูตรนะฮะยังไม่ได้เอามาอีกนะที่ผมลงไปครั้งก่อนแล้วก็เป็น1 2เหมือนกันนะครับ สักจะเป็น3 3 4 2อะไรนี้นะฮะ ชน3สูตร ล่าง ชน2 3สูตรนะครับลองเอาไปทำดูนะครับที่ผมบอก ทีนี้เรามาดูอีกสูตรนะฮะ เรามาดูอีกสูตร นะฮะ คือเด็ดล่างไม่ปักหลัก เด่นล่างไม่ปักหลัก งวดที่1ทำได้6 7เลขออกมาเลขล่างออกมา4 6นะครับเราได้เลข6เข้าหลักล่างเข้าหลักหน่วยล่าง งวดที่2ทำได้4 5ทำได้4 5เลขล่างงวดต่อมาออก8 4เราก็ได้ เลข4เข้าหลักหน่วยนะครับเลข4เข้าหลักหน่วย อันนี้เป็น2ตัวมาตัวนะครับ2ตัวมาตัวล่างแบบไม่ปักหลัก งวดที่3ทำได้7 8เลขล่างงวดต่อมาออก70ก็ได้เลข7นะครับได้เลข7เข้าหลัก10ล่าง งวดที่4ทำได้8 9เลขล่างงวดต่อมาก็ออก19ก็เข้าเลข9นะครับ เข้าเลข9 งวดที่5ทำได้01เลขออกมา15ก็ได้หลักได้เลข1เข้าหลัก10นะครับผม งวดที่6ทำได้67เลขออกไปงวดเมื่อกี้ ออก97ก็ได้เลข7เข้าหลักหน่วย นะครับ แล้วงวดที่7จับมาถึงนี้ ได้34นะฮะได้34ซึ่งต่างจาก นะฮะ ดูนะครับเห็นไหม เราไม่เห็น นะครับนี่ นะครับ มันจะมีชนแต่ละสูตรจะมีชนแต่งวดนี้มันไม่ชนกันนะฮะไม่ชน นะฮะ มันไม่ชนเราก็จับคู่เลยนะครับ งวดนี้3 4นะครับ3 4แล้วตัวไหนจะเป็นตัวชนนะฮะเมื่อกี้2ชนไป3สูตร4กับ3ตัวไหนจะเป็นตัวเด็ดเรามาดู สูตรที่2กันครับ อันนี้ใช้ในการคำนวณ ใช้หลักในการคำนวณคือหน่วยข้อ1บวกกัน3ครั้ง แล้วบวก10พอ3นะครับบวก10ครั้งที่3ของเลขท้ายละ เลข3ตัวท้ายนะครับเลข3ตัว ท้าย4ครั้งนะฮะคือ10ครั้งที่3หน่วยข้อ1บวกกัน3ครั้งแล้วไปบวก10ครั้งที่3นะครับ10เลขท้าย3ตัวครั้งที่3สูตรนี้ ครั้งแรกทำได้3นะครับครั้งแรกทำได้3งวดที่1ทำได้3ออก38งวดที่2ทำได้0ออก40งวดที่3ทำได้6ออก46นะครับ ไม่ปักหลักเหมือนกันนะครับตัวเดียวครับเด่นตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียว งวดที่4ทำได้8ออก84งวดที่5ทำได้7ออก70นะครับ งวดที่6ทำได้1ออก19งวดที่7ทำได้1ออก15งวดที่8ก็จะทำได้9ออก97นะครับ งวดที่9 1กุมภา 16กุมภา64 16 กุมภาพันธ์ 64ทำได้3นะครับซึ่งชนกับตัวนี้ชน2ตัวมาตัว นะครับชน2ตัวมาตัวกับสูตรนี้ คือชนกันไปแล้ว1สูตร หลักที่ใช้คำนวณก็หมื่นบวกหน่วยล่างบวก10คอ4นะครับ หมื่นบวกหน่วยล่างบวก10คอ4นะครับผม คือ3ชนกันไปแล้ว2สูตรทีนี้มาสู่สูตรสุดท้ายนะฮะสูตรสุดท้าย งวดที่1อันนี้จะเป็นระยะสั้นหน่อยนะฮะ งวดที่1ทำได้8ออก84งวดที่2ทำได้0ออก70งวดที่3ทำได้1ออก19งวดที่4ทำได้1ออก15นะครับ งวดที่5ทำได้7ออก97นะครับ งวดที่6เรามารอดูชมกันนะครับได้เลข3ว่า มันชนกันได้3สูตรว่าจะมาไหมนะครับ หลักในการคำนวณก็หมื่นนะครับหมื่นบวกพันบวกหน่วยคอ2บวกหน่วยคอ3นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับใครที่เข้ามาดูมาชม ในห้องหวยผู้สร้างฝันแล้วถูกใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อว่าผมจะได้ค้นคว้า บวกลบคูณหารตัวไหนตัวไหนในคลิปต่อไปทำคลิปต่อไปให้ท่านได้ชมอยู่นะครับฝากกดติดตามนะครับเน้นเลยครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณมากอย่างสูงเลยครับ เราหาตัวชนกันนะฮะตัวชนคือ3สูตรเนี่ยมันชนกันที่3เราได้3นะฮะได้3คือเด่นล่างเนี่ย เด่นล่างนี่ปากหลักเราเลย2 3นะครับ2 3ฟันธงนะครับมาแน่นอนครับไม่2ก็3งวดก่อนก็ฟันธง2 <laughs> ฟันธง2ออกซื้อ26 29หวยออกมา7 97นะครับ ฟันธงตัวนี้นะฮะแล้วมันจะมีตัวอีกสูตรหนึ่งที่มันได้56นะฮะได้56เดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวผมจะมารวมให้ดูนะครับ แล้วก็มันจะมี56แล้วก็จะมี สูตรหนึ่งอีกนะได้8นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ย มันคือ 0บวก7นี่ใช่ไหมฮะ เห็นไหม ดูนะครับ 0บวก7ก็ได้7นะฮะ0บวก7ก็ได้7 3บวก8ก็ได้1นะฮะ3บวก8ก็ได้1ในงวดต่อมา แล้วงวดที่ออกไปเมื่อกี้ก็6บวก3ก็ได้9นะฮะ6บวก3ก็ได้9แล้วมันมีหลายสูตรนะฮะมีหลายสูตรมากๆไม่รู้จะนำเสนอกันยังไงมันถึงจะนะฮะไม่กินเวลาเยอะนะครับ อย่าง ตัวอย่างอย่าง นะครับเดี๋ยว มาพูดกันสองตัวเลขนี้ดีกว่า เดี๋ยววันลองเอาไปทำดูนะครับ ที่ผมบอกว่าหลักไหนบวกหลักไหนเป็นหลักไหนนี่คงจะจำกันได้แล้วก็ลอง แคปหน้าจอเราไปทำดูจดเราไปทำดูนะครับเผื่อผมบวกผิดนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับในคลิปผู้สร้าฝันนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากด้วยครับคลิปนี้ คงเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ